สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับกับผมอีกหนึ่งคลิป วันนี้มาชมชุดสองตัวล่างนะครับ เขียนโลโก้ เปิดตำราสูตร สองตัวล่าง ผ่านมา สูตรนี้ได้ที่สามสิบเจ็ดนะครับ สำหรับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดลองมาชมสูตรนี้กันต่อนะครับว่าเลขสัญจรเขาจะเดินต่อหรือไม่นะครับ ก่อนชมเปิดตำราสูตรสองตัวล่างผ่านมาสามสิบเจ็ด กดได้ไปฟังคำเตือนของทางช่องกันนะครับ คำเตือน ข้อมูลในคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างถูกกฎหมายนะครับขอบคุณนะครับ คุณครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็อยากจะให้คุณลองมาติดตามชุดที่มันผ่าน ถูกมาแล้วนะครับก็คือสามสิบเจ็ดอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้โลโก้ใหม่นะครับโลโก้เก่าก็คือตัวนี้นะครับคุณครับที่ท่านบางทีท่านยังข้องใจนะครับว่าให้จริงถูกจริงหรือไม่นะก็ลองย้อนไปเปิดดูนะครับในวิดีโอของช่องให้แม่นๆนะครับ สูตรเปิดตำราสองตัวล่างถูกทุกงวด สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับในคลิปที่ห้านะครับคลิปที่ห้าก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยเนี่ยที่กระผมได้มาร์กเอาไว้นั่นนะครับว่าเออเราจะได้ทวนความจำว่าชุดที่ออกไปมันเป็นเลขวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่วันที่ห้านะครับแต่เราก็ทำในคลิปที่ห้านะครับ อย่างนี้นะครับคุณครับเราขอชี้แจงหน่อยนะครับเดี๋ยวบางท่านอาจจะพลาดนะครับบางเราจับมันไม่ค่อยอยู่เลยนะครับบางทีเราเจ็ดเนี่ยแล้วถ้ามาไว้ด้านหน้าแบบอย่างทุกๆงวดเนี่ยมันก็พลาดมันไปออกแปดเจ็ดท่านก็พยายามนะครับอาจจะกลับมาบ้างนะครับแต่เราก็คงจะมันถูกยังไงถูกเยอะกว่าอย่างเงี้ยอย่างนี้เราหกกับสามขึ้นไปนี่มันออกสามด้วยนะครับออกล่างด้วยนะครับก็ออกทั้งสามบนสามล่าง แล้วก็มาห้านะครับอย่างนี้ห้านะครับมันออกห้าแปดอ่าอย่างเงี้ยนะครับงวดนี้นะครับเลขบนมันออกหกสี่หกอ่านี่เราไม่มีบนนะครับเนี่ยนะครับบางครั้งท่านจะใช้สามตัวนี้นะครับอย่างตัวนี้ก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ ออกที่อะไรนี่เก้าเจ็ดแปดนะครับแล้วก็ล่างก็ถูกตรงเจ็ดเจ็ดนะครับเอาตัวนี้ขึ้นไปก็ถูกหกหนึ่งนะครับเอาตัวนี้ขึ้นไปเนี่ยถ้ามาใส่ตัวหน้ามันเจ็ดแปดมันกลับนะครับก็สังเกตดูนะครับสังเกตดูแปดเจ็ดงวดที่แล้วเราเอาสามห้าแปดขึ้นมานะครับอย่างเงี้ยนะครับเราตั้งเห็นไหมครับสาม ห้าแล้วก็แปดตัวบนเราหกเจ็ดแปดนะครับก็ผ่านนะครับเอ่อสำหรับเอ่องวดที่จะออกในวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดเนี่ยนะครับคุณครับเราก็ จะอยากจะทำตรงนี้เลยนะครับแต่มันก็ไม่ได้นะครับเพราะเราเขียนตัวนี้เยอะไปแล้วทีนี้เราจะมาตั้งใหม่เลยนะครับเพื่อให้เห็นเห็นเลยนะครับมาเราตั้งตัวนี้ก่อนนะครับเนี่ย สามสี่ห้าแปดเจ็ดนะครับเราเลื่อนตัวนี้ออกไปนะครับคุณครับจะได้เห็นจะๆเลยนะครับ ตั้งนะครับเอาสองงวดนะครับ คือเรารู้ตัวท้ายแล้วนะครับ หลายงวดมาแล้วสามนะครับสี่ ห้านะครับแล้วก็เลขท้าย แปด เจ็ดแล้วบวกตัวนี้ได้ห้านะครับ งวดนี้ที่เราจะทำให้ออกในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมจะเดินต่อหรือไม่นะครับตั้งสี่ห้าแปด นะครับแล้วก็เลขล่างมานะครับที่ออก สาม เจ็ด ที่ศูนย์นะครับ เราบวกตัวนี้เอางวดที่แล้วให้เห็นกันก่อนนะครับคือย้อนสูตรที่ออกสามเจ็ดนะครับ ได้ศูนย์ได้หนึ่ง เราบวกกันได้หนึ่งนะครับทีนี้เราใช้โค้ดห้าตลอดนะครับแบบเช่นที่เรา ใช้มาทุกๆงวดนะครับคุณครับอย่างนี้นะห้า ห้า ห้าวางไว้นะครับ นะครับ แล้วเรามาเริ่มตัวนี้ก่อนครับจะได้เห็นเป็นทางวิ่งนะครับแปด กับสองเราได้ศูนย์นะครับเราก็ใช้ห้า สูตรนะครับคุณครับดูครับแล้วที่นี้เราจะเดินนะครับหก เจ็ด แปดแค่สามตัวนะครับอย่างเช่นทุกงวดที่เราใช้นะครับตัวที่สองเราใช้เลขที่ออกไปนะครับ แปดก็แปดนะครับก็คือเอาเลขบนมาทำนะครับให้มันได้ เก้า แปดทีนี้เราจะใช้ตัวนี้สไลด์นะครับแปดก็คือวางแปดตัวนี้นะครับแล้วก็มาแปดย้อนตัวนี้ สูตรนี้เป็นสูตรโบราณนะครับคุณครับที่กระผมนำมาใช้นี่นะครับดูนะครับเราได้เจ็ด แล้วก็หก อ่าอย่างนี้นะครับ เราบวกร้อยกัน ระหว่างสามออกหรือไม่นะครับสามและสี่แล้วก็จะข้ามมาห้านะครับอย่างนี้นะครับระหว่างสาม ห้านะครับแล้วก็หก เจ็ดเนี่ยเราไม่ต้องมองเท่าไหร่นะครับมองหน่อยๆแล้วมองตัว ที่เราเอายืนบรรทัดทั้งที่เจ็ดมันอยู่เนี่ยแต่บางทีเราก็หาไม่เจอเราเอาแบบนี้นะครับเพราะมันถูกมาแบบนี้นะครับถูกมาแบบนี้ตลอดเห็นไหมครับอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยระหว่างหนึ่งต้องมาจบที่หกใช่ไหมครับเพราะตัวแทนตัวเกิดระหว่างสามเนี่ยเห็นไหมครับอย่างนี้เลยนะครับมาอย่างนี้เลยนะครับมาจนกระทั่งถึงงวดที่แล้วก็สามออกนะครับแปดก็ไม่มีอย่างนี้นะครับ นะครับแล้วก็เอาขึ้นมาอันนี้จริงๆเราจะตั้ง เก้าหลักไม่ต้องตั้งนะครับเพราะท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับเรามาตั้งงวดนี้นะครับเก้าหลักแล้วก็เอาสามขึ้นมาเอาห้าขึ้นมาใช่ไหมครับเราสามขึ้นมาตัวเดียวนะครับก็จะได้ไม่สับสนนะครับมันก็ออกตัวนี้นะครับ นะครับอย่างนี้เลยนะครับมันก็ถูกที่สามเจ็ดนะครับเลขมันก็ออกไปสามเจ็ดนะครับออกสามเจ็ดตรงๆอย่างนี้ครับ เอองวดนี้นะครับวันที่ หนึ่งธันวานะครับเราก็แบบนี้เลยนะครับเราได้อะไรกันนะตัวแรก ห้า หก เจ็ดอ่านะครับเราขีดไว้แค่นี้นะครับแล้วทีนี้เราใช้เลขท้ายที่ออกไปเลขท้ายออกไปก็คือสี่ห้านะครับคุณครับตัวนี้เก้าแปดตัวนี้สี่ห้า สี่ห้าแล้วก็ใช้ห้าตัวนี้มาสไลด์นะครับห้า ห้าอ่าเราได้อะไรครับเก้ากับศูนย์ อย่างนี้นะครับแล้วก็เอาเก้านี่คือตัวหนึ่งที่เราต้องต้องใช้นะครับที่เขาเดินยังไม่ผิดนะครับแล้วก็ศูนย์ เก้าแล้วก็ต้องหนึ่งนะครับอย่างนี้อ่าแล้วก็ข้ามมาสองตัว สอง สาม สี่นี่นะครับเนี่ยสามก็แปดตัวแทนนะครับวันนี้ก็ต้องเก้ากับสี่อ่านะครับอย่างนี้เลยนะครับวิธีตั้งที่เขาขึ้นเราเอาตัวนี้ขึ้นไปนะครับมันถึงถูกอย่างนี้นะครับถูกตรงนะครับถูกตรงมากกว่ามันกลับนะครับหรือท่านต้องกลับด้วยนะครับเดี๋ยวเกิดมันมากลับนะครับแล้วก็ตั้งเลยนะครับตั้งตัวแรกกันนะครับตั้งห้านะครับห้า อ่าเอาห้านะครับเอาห้าก่อนตัวตัวแรกนะครับแล้วเราก็มาเอาตัวนี้นะครับห้าสามตัวนะครับห้า ห้าเพราะตัวล่างมันสามตัวเก้าหนึ่งสี่นะครับตัวแรกแล้วก็เอาเก้าขึ้นไปมันออกแบบนี้อยู่นะครับตอนนี้ไม่ทราบว่างวดนี้มันจะบอกห้าเก้าหรือเปล่านะครับแล้วก็หนึ่งอ่าแล้วก็สี่อ่านะครับนี่ก็คือตัวเดิมเลยนะครับเนี่ยจะออกอีกไหมงวดนี้นะครับไม่ใช่เอาเลขบนมาออกเลขท้าย <laughs> นะครับเราก็ระวังผีหลอกเรานะครับคุณครับเลขสัญจรนี่อันตรายมากนะครับแล้วก็มาดูสูตรที่สองตัวที่สองนะครับก็คือตัวนี้เราก็ใช้หกแล้วนะครับก็ตั้งหกโอ้ตั้งชิดไปหน่อยนะครับหกนี้นะครับหก เราก็จะตั้งอย่างนี้ครับหกสามตัวนะครับก็แบบเดียวกันเลยนะครับหกสามตัวเก้า หนึ่ง แล้วก็สี่เห็นครับเนี่ยเลขมันชอบบอกตัวเก่าๆนะครับนี่เป็นชุดที่สองลงไปเก้าชุดนะครับแล้วตัวสุดท้ายก็คือเจ็ด เจ็ด เจ็ดนะครับแล้วก็เก้า หนึ่ง สี่ <laughs> นี่นะครับคุณครับแม่ในชุดของเราที่ทำไปสองตัว ที่ผ่านมามันได้ชุดเดียวมันเป็นห้าเจ็ดไปนะครับไม่มีสี่เจ็ดแม่ก็น่ากลัวนะครับเลขอ่ะไม่ทราบว่าตัวไหนมันจะหลุดตัวไหนจะอยู่เนาะนะครับมันก็ยังไม่พลาดอย่างนี้นะครับเลขล่างนะครับถ้าห้าเจ็ดออกบนก็โอ้นะครับก็เป็นโชคไปแล้วนะครับเพราะตัวนี้ไม่มีห้าเจ็ดนะครับคุณครับ อันนี้คือสูตรล่างโดยตรงๆเลยนะครับเออยังไงนะครับคุณครับก็ลองพิจารณาดูนะครับเพราะตามแนวทางที่ทำไป เลขมันก็ออกจริงๆนะครับออกมาจริงๆด้วยนะครับก็ยังไม่พลาดเลยนะครับอันนี้ย่อมาแค่เต็มหน้ากระดาษแค่นี้เองนะครับ เอ่อนะครับตามโลโก้ของเราเนี่ยครับก็เปิดสูตรเอ่อสองตัวล่างนะครับเป็นปฐมฤกษ์ถ้าเราเปิดย้อนดูนะครับเนี่ยอาจารย์บอกเปิดครั้งแรกปฐมฤกษ์เลยนะครับในสูตรล่างแต่แล้วมันก็มากสูตรหน่อยนะครับมันเก้าชุดนะครับก็มาถึงชุดใหม่คือลงใน วันนี้นะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่เท่าไหร่นะครับก็ใกล้จะ ถึงเดือนธันวาก็เดือนหน้าก็ไปเดือนสิ้นปีสิ้นเดือนปีหกแปดแล้วนะครับก็จะย่างหกเก้าอีกแล้วนะครับคุณครับก็ขอให้คุณคุณโชคดีบ้างนะครับยังไงยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับมันเก้าชุดนะครับคุณครับเก้าชุด ลองเอาแคปแล้วก็ลองไปเขียนเรียงๆดูแล้วก็ค่อยเอาตัวไหนที่คุณชอบตัวไหนที่คุณอ่า ได้ได้เด่นนะครับ อาจารย์ไม่ใช่จะให้คุณต้องซื้อต้องหมดนะครับ คุณครับเพราะเลขมันออกได้ตัวเดียวชุดเดียวนะครับ ถ้าเราทุนน้อยนะครับ ยังไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้ชมเพื่อความบันเทิงไปก่อนนะครับ มันยังไม่สายเกินไปนะครับ อาจารย์รออย่างเดียวขอให้เขาออกเต็มรูปแบบเมื่อไหร่นะครับ เราจะได้ใช้ชุด สี่สิบ ประตูของเรานะครับ คุณครับมันถูกทั้งบนทั้งล่างจริง ๆ อันนั้นคือเราซื้อเสร็จแล้วเราหันหลังเลยนะครับ คุณครับ ไม่ว่าจะซื้อ เอ็น สาม หรือซื้อเลขหกหลักเข้านะครับ ถ้าโชคเราดีนี่เราถูกแน่นอนไอ้เลขชุดนั้นนะคุณก็ทำได้นะครับ มันร้อยหลักนะครับร้อยหลักแต่เราตัดออกมาเหลือแค่นั้นเองนะครับ เลขพันหลักอาจารย์ก็ตัดมาเหลือสองร้อยกว่า อันนี้จริงวันนี้ว่าจะหยิบสูตรสองร้อยตัวมาให้ดูด้วยนะครับ เพื่อชมกันเพลินๆว่าเลขวิ่งตัวเดียวเนี่ยคุณครับมันถูกได้ถึงห้าครั้งจริงๆนะครับ มันจะหายไปครั้งหนึ่งหกครั้ง ถ้าเราพันหลักเนี่ยเราได้หกครั้งเลยนะครับ อ่า แล้วก็นะครับยังไงยังไงก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะครับ นี่ก็คือสูตรล่างนะครับถ้าเราจะตั้งจริงตั้งแบบนี้นะครับ คุณครับเอาเลขไว้เลยนะครับ ตัวบนมันก็คือห้า หก เจ็ดนะครับ แล้วก็มาประกบกับ เก้า ศูนย์ หนึ่งอ่าอย่างนี้นะครับ มันเป็นเลขที่ยังไม่พลาดนะครับ ก็ลองลองพิจารณาดูนะครับทำแบบนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับ เราจะได้มองเห็นชัดๆเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่านะครับ สูตรล่างนะครับ สูตรนี้นะครับสองตัวที่ผ่านการถูกมาแล้วนะครับ มาให้คุณได้ลองไปเป็นแนวทาง ขอให้คุณคุณทุกท่านจงโชคดีนะครับ เดินทางใกล้ๆไปไหน ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระคุณเจ้านะครับ คุ้มครองท่านคิดดีทำดี เป็นคนดีของสังคมทุกๆท่านนะครับ